สวัสดีครับ Frangkey ครับ วันนี้จะเป็นการแข่งขันรอบที่สองเพื่อชิงเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว live stream มารีเด้งขึ้นเดี๋ยวขอปิด พระจันทร์ไว้ก่อนนะครับเวลาใครพิมพ์อะไรมาหรือว่ามีแจ้งเตือนอะไรจะได้ไม่ขึ้นนะโดยวันนี้นะครับเป็นการแข่งขันระหว่างกิลด์ Devil Show นะครับกับกิลด์ Devil Show นะครับเพราะว่าผมก็เป็นส่วนหนึ่งของกิลด์ Devil Show เหมือนกันแล้วก็ ทีมตรงข้ามก็เป็น ทีมของ Devil Show เหมือนกันนะโดย map แรกนะครับเป็น map item นะมาเริ่มไปเลย โอ้โหทำไมเกมมันไม่มีเสียงเนี่ย เล่นไม่มันนะสิอย่างเงี้ยเดี๋ยวขอเพิ่มเสียงหน่อยโอเคเพิ่มเรียบร้อยแล้วไป เอ้ยอย่างงี้ค่อยมีอัดทะเรือหน่อยเอ้ยอัดทันรถ <laughs> มุกอะไรวะเนี่ย <laughs> ไปครับผม <coughs> ขอไอสักหน่อยหนึ่งที ตอนนี้ขึ้นมาที่หนึ่งแล้วครับผมขอส่งแม่เหล็กให้คนข้างหลังหน่อย ข้างหน้ามีแม่เหล็กไปก็ไม่ได้ผลอะไรโอ้โหสุดยอดเลยเมื่อกี้เห็นจรวดมาแต่กันไม่ทันจริงๆแค่เพียงสบตา ไปยังนำอยู่ยังนำอยู่ขอไอเทมป้องกันเยอะๆหน่อยกดไปก้อนเมฆเหรอทำอะไรผมไม่ได้หรอกครับ เดี๋ยว อันอ้าวโหโหขอทำกำซัดโดนสองเด้งเลยโดนทั้งหนู โดนทั้งพายุ จริงๆพายุมัน ทีมนู้นกดจังหวะพายุดีมากเลย ทีมนู้นหรือทีมแดงกดเนี่ย <laughs> คือกดกดจังหวะพายุดีมากเดี๋ยวขอส่งในตัดให้ที่หนึ่งหน่อยเออไปเลยทิ้งห่างไปเลยลูกพี่ ไปใหญ่ปลาเอ้ยยาวไปยาวไปตอนนี้นะครับผมทีมเราขึ้นมาเป็นที่สองกับที่หนึ่งแล้ว อ่ากันหน่อยเป็นกันอีกกันไม่ทัน โดนหนูไปอีกเมื่อกี้กันทันนะสบายเลย เดี๋ยวต้องยืนต้องคุมเชิงให้ให้ฟองก่อน ฟองก็คือที่หนึ่งของเรานะเดี๋ยวคุมเชิงให้ฟองก่อน เดี๋ยวอยู่ตรงกลางแล้วกันประกบระหว่าง ที่เดี๋ยวเราประกบเออประกบตามตามท้ายอย่างเงี้ยแหละ ไอเทมยิงเมื่อไหร่นะมึงเอ้ยจิ้มตัวโอ้โหไอเทมเอ้ยนึกว่าว้าวเอ้ยชนะแล้วชนะแล้วอย่างงี้ฟองเอาไปเอาบูทไป อ่าสวยครับผม แต่ตอนนี้จะบอกว่าวัดฝีมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็ไม่ใช่อะนะ เหมือนกับดวงอะทีมเราดวงดีกว่าด้วยแหละ ไปดูเกมที่สองดีกว่า เกมนี้มันดวงมีส่วนผสมค่อนข้างจะเยอะนะ แล้วแบบว่าสูสีมาก สกอร์ห่างกันไม่กี่วิเองไหนดูดิ วิเดียว โอ้โหฉิวเฉียดจัด นะ ตาแรกยังวัดดวงอยู่นะยังวัดดวงตาที่สองเนี่ยมาฝีมือของจริงละ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนโหมดสร้างห้องก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเขาผิดอันสร้างห้อง แนะนำนะครับสร้างเป็นห้องส่วนตัวนะคนอื่นจะได้แบบมาแจมไม่ได้นะ ไม่งั้นแม่งใครก็ไม่รู้จอยมาในยุ่งเลย มาสิมา มาสิมาที่ปากซอย โอเค มา ขอไม่ตัดต่อระหว่างรอห้องนะครับผม กะว่าเสร็จปุ๊บลงปั๊บเลยไม่ต้องตัดต่อนะ ดิบๆนี่เลย พอดีเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยเก่งด้านตัดต่อนะครับ แล้วก็แบบว่า ไม่ค่อยมีเวลา แต่ก็แบบว่าอยากจะลงคลิปให้แบบน้องๆดูอะครับ อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวฟ้องออกไปไหนเนี่ย อย่าเพิ่งถอดใจดิเข้ามาก่อนแหม ยังไม่ทันแข่งเลยถอดใจซะแล้ว อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวชวนผิด จะชวนฟ้องนะครับ แต่รูปโปรไฟล์เหมือนกันนะ ถ่ายออกมาจากสตูเดียวกัน มาฟ้องมาแล้วเปลี่ยนเป็นทีม A ด้วยลูกพี่ เออ มันต้องอย่างนั้นสิ มา โอเคครับ มาทีมตรงข้ามมาแล้ว ยังไงยังไงพิมพ์อะไร เขาไม่พิมพ์แล้วครับ เขาหยุดพิมพ์แล้ว ตื่นเต้นตื่นเต้น เดี๋ยวเดี๋ยวครับผม กูบอกตื่นเต้น กูไม่ได้จะเต้น โอ้โห ไอเต้นไม่เท่าไหร่เต้นนานซะด้วย มาก ฝั่งนู้นก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับผม น่าจะเป็น ไม่ใช่น่าจะเป็นอ่ะ คือเกมเนี้ยมันเป็นสนามแข่งเกมแรกอะนะ เป็นสนามแรก เป็นรายการแรกของการจัดแข่งก็ต้องตื่นเต้นเป็นธรรมดานะ เราตื่นเต้นฝั่งนู้นตื่นเต้น คือรายการนี้ก็พูดตรงๆว่าไม่ได้คาดหวังแชมป์อะไรหรอกครับ เพราะว่าคนเล่นเก่งมันมีเยอะมากๆนะ คนเล่นเก่งมันมีเยอะมากๆ แต่ก็ถือว่าได้มาหาประสบการณ์อ่ะ เข้าใจใช่ไหม มาหาประสบการณ์ รอบนี้ทำไม่ดีเดี๋ยวรอบหน้าก็จะได้พัฒนาตัวเอง คือการแข่งเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งคือเราจะได้รู้ว่าเราอยู่ในกะลาหรือเปล่า มันเหมือนได้มาเจอโลกกว้างไง มาดิฟเดี๋ยวอย่าอย่าอย่าชนผมชนแล้วหนึ่งจังหวะครับผม ชนไม่เท่าไหร่โดนเพื่อนร่วมทีมชนด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวนายไม่ใช่ศึกเขาหรือเปล่าเนี่ย เมื่อกี้คิดลังเลนิดนึงนะว่าจะใช้บูทเลยดีไหมหรือเก็บไว้ก่อนดีหมายถึงไงตัดอะนะ โอ้โหชนอย่างนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเราพวกเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยเราพวกเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย ไปโอเค โอ้ยลิฟอืมลิฟเลยอีกแล้วโอ้ไม่เป็นไรครับผมตั้งรับกลับมาแก้แก้ไขสถานการณ์คืนไม่ได้ ไปไปไป ขอ drift แบบว่าธรรมดาแล้วกันนะตอนแรกจริงๆอ่ะตรงเมื่อกี้ใช้ over drift จะดีกว่าเขาเรียก over drift ปะ drift ขวาขวาผมว่า drift แหละใช้ over drift จะดีกว่า แต่ว่ากลัวพลาดไง ก็เลยเลือกจะใช้แบบนี้ เออเขาเรียก over drift ไปแหละ ไป โอ้ย ดิฟไม่ติด คือฝั่งนู้นที่หนึ่งเล่นเก่งมากเลยนะ ตามไม่ทันเลยอะ คือเล่นไม่พลาดเลยอะดูดิ ห่างแบบห่างกันหลายวิเลยอะ โอ้ยพลาดหน่อยลูกพี่ เน็ตหลุดก็ยังดี ไม่ต้องพลาดแต่เน็ตหลุดก็ยังดี โอ้โห ใจคอกะนี่คือกะจะไม่ให้ผมตามทันเลยเหรอครับ หายไปแล้วดูดิ ถ้าดูถ้าเกิดสังเกต map จะสังเกตไว้ สังเกตได้ว่าฝั่งนู้นหายไปจากสารระบบแล้วอะ ตามไม่ทันจริงนะเนี่ย สงสัยตอนนี้จะต้องยอมรับชะตากรรมความพ่ายแพ้ ไป โอ้โห เจ็ด หก สักสี่วิแล้วกัน เออ โอเค โอ้โห เมื่อกี้เกือบเด้งมาสามวิ แพ้นะครับผม ถ้าเกิดว่าฝั่งนู้นเข้าเส้นชัยที่หนึ่งนะ แล้ว คนสุดท้ายขอแค่เข้าทันก็ชนะไปเลย แค่แต้มเดียวเองอะ โคตรเสียดายเลย ต่อไปก็ map ที่สามนะครับผม เป็น map ตัดสินเลย map City สิบเอ็ด map นี้บอกได้เลยว่าผมค่อนข้างจะช่ำนะ ช่ำจริง โอ้โห ฝึกอย่างบ่อยอะ รู้สึกว่าเป็น map ที่เล่น เล่น เล่นบ่อย เล่นบ่อยสุดแล้วจริง เล่นหลายร้อยหลายพันอะ แค่ map เดียวเนี่ยนะ เอาไว้ตอนที่เล่นนี่คือเอาไว้ฝึก เอ advanced drift ไง เล่นไปเล่นมาแล้วมัน มันเพลินดีก็เลยแบบ เออยาวครับผมแบบนี้ พูดง่ายคือมันมั่นใจ มั่นใจพอสมควรว่าเกมสุดท้ายมีสิทธิ์ชนะอยู่ มั่นใจพอสมควร map อยู่ไหนวะ หาไม่เจอ อ่ะ เจอแล้ว โอเค ป้า ผมทำเวลาได้ดีสุดของ map นี้อยู่ที่ สองนาทีสิบสามวินะ ก็ไม่ได้ถือว่าเร็วมากอะ่ะ เพราะว่าตอนที่ทำสถิตินี้ใช้รถ class A ด้วย ถ้าใช้ class B ก็ไม่น่า ไม่น่าไหวอะเนาะ โอ้โห รถ legend เก่าด้วยว่ะ เขาบอกแป๊บนะ ไม่เป็นไร รอได้ รอได้ พร้อมแล้วบอกนะ ตื่นเต้นนะเนี่ย ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ เอาปิดปิดก่อน เมื่อกี้อะไรเนี่ย เน็ตพัทยามาจากไหนเนี่ย พี่อยากจะเล่นทะเล ไม่ได้อยากไปนั่งเรือ พัทยาไม่ต้อง นี่เอามาแข่งรถกรุงเทพนี่ ไปครับผม ตอนนี้เรามีสิทธิชนะอยู่นะ เพราะว่าเรามีปีก <laughs> ไม่เกี่ยว พูดเล่น พูดเล่นนะ ไม่เกี่ยวนะ เดี๋ยวน้องๆบางคนจะเข้าใจผิด เอ้ย พี่มีปีกแล้วรถวิ่งเร็วขึ้นเหรอ ไม่เกี่ยวนะ ไม่เกี่ยว มีปีกไม่ได้ช่วยอะไรนะ นอกจากความเกะกะล้วนๆ ไป แต่มันเกะกะจริงนะ ปีกเนี่ย แต่ก็ไม่ได้บังทัศนวิสัยมาก ไปครับผม โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมรถใส่อย่างนั้นนะ เดี๋ยว เน็ตไม่ดีหรือว่า ยางไม่ดีเนี่ย อืม ฝั่งนี้ก็ไม่ยอมโอ้โหโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเรียบร้อยครับผมอัดมุมอย่างนี้ เราโกรธกันมาก่อนหรือเปล่าเนี่ยกลับมาเล่นแบบนี้ไม่โกรธนะ ไป โอ้ฝั่งนู้นเข้าโค้งสวยมาก ต้องหาแบบจังหวะเอาคืนเนี่ยโค้งเนี้ยน่าจะได้อยู่ไม่ได้ครับผม โค้งนี้แล้วกันทางลัดฝั่งนู้น <coughs> ฝั่งนู้นก็เข้าอย่างสวยงาม เจ้าโค้งเอาคืนในโค้งไหนโค้งนี้แล้วกันเออโค้งนี้แหละเอาคืนได้ละเอาคืนได้ โค้งนี้แหละโค้งนี้แหละเออเนี่ยแหละเนี่ยแหละตีโค้งใกล้กว่ายังไม่เอ้ย โค้งนี้แหละเออชนปาดหน้าไปดี โอ้เอาคืนยังไม่ได้ว่ะ สวยสวยเนี่ยโค้งเนี้ยได้ละได้ละปาดหน้าปาดหน้าเออสุดยอด เสียจังหวะไปหนึ่งทีเอาเดี๋ยวโอ้โหมันแค้นว่ะมันชนตูดแล้วว่ะ จริงๆเมื่อกี้ ใช้ double mini boost น่าจะดีกว่านะดันไป quick turn ถ้า quick turn มันได้แค่ boost เดียวไง นะ นำมาละนำมาละอย่าพลาดเนี่ยอย่าพลาดนะพลาดนี่แพ้เลยนะบอกไว้ก่อนเลย ตอนต้นตอนต้นเกมอัดจุบไปแล้วหนึ่งที ขออย่าได้จุบอีกนะขอทิ้งห่างไปเลย โอ้แต่ดูจากแบบแล้วนี่ไม่ไม่ได้มีความทิ้งห่างอะไรเลย มันโดน item แม่เหล็กดูดกันอยู่อะตอนเนี้ยคือจะติดไปไหนเนี่ยห่างๆหน่อยก็ได้ลูกพี่ โอ้ยโอ้โหเกือบพลาดแล้วอีกนิดเดียว มา quick turn ซี ดับเบิลยู มา เอ้ยเราเราเริ่มนำห่างแล้วอะเราเริ่มนำห่างแล้ว ก็ไม่ห่างนี่หว่า นี่ quick turn แล้วก็ ซี ดับเบิลยู แต่ที่ลองมาท่านี้ค่อนข้างจะไวนะ quick turn แล้ว ซี ดับเบิลยู บางทีไม่ต้องกดแบบครบเซตหรอกโอ้ยอืมชนอืมจบแล้วโดน โดนอย่างนี้ โอ้โห สองรอบครับผม ผมพลาดเยอะอะ โดนชนจุ๊บออกกำแพงพลาดตรงเมื่อกี้สามที่โอ้โห เกือบแพ้ เวลานี้เฉียวเฉียวอะไรฉิวเฉียดจัด ห่างกันไม่เกินวิดูได้เลยห่างกันไม่เกินวิ โอเคเรียบร้อย ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการแข่งขันนะครับสกอร์ก็เป็นที่น่าพอใจนะครับ สองหนึ่ง นะ สองหนึ่ง ก็ถือว่าโอเคครับผมก็เป็นการแข่งขันที่สนุกมากขอบคุณเมฆแล้วก็ มาร์คแล้วคนในทีมอีกคนหนึ่งชื่ออะไรจำไม่ได้แล้วขอบคุณด้วยแล้วกันไว้มาเล่นกันใหม่นะครับ อ่าสนุกมากสนุกมาก ถือว่าเป็นการแข่งขันที่ดีนะครับผมอย่างน้อยเราก็ได้เพื่อนใหม่ตื่นเต้นมากโหโคตร มือสั่นจริงตอนเล่นอะมือสั่นเลยงือมือสั่นนี่คือตื่นเต้นนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ติดยานะครับไม่ได้แบบว่าอาการดีดจากจากยาอะไรไม่ใช่นะ โชคดีครับขอบคุณมากครับผมนะเช่นกันนะ จะพิมพ์อะไรเช่นกันหรือขอบคุณดีอ่ะขอบคุณครับผม